วอลเลย์โพแล้วก็นี่อู้น้ำเพิ่มอย่างน้อย
ทำไมโต๊ะมันสั่น
<laughs>
ไม่เวลาคนเก็บของไงโต๊ะมันชอบเต้น
ๆ
พี่ขนมบวกอะไรอ่ะ
น้องกำลังแดนนี่ทำไมหน้าเหมือนผีอย่างเลย
ไอ้เหี้ยแล้วอย่างสว่าง
มันจะวูบหนึ่งก็ค่อยๆเดิน
โปเตโต้
เลมอนตั้งเยอะอะเก็บเลมอนก่อน
แล้วพี่ต้องการอะไรไหมนะเดี๋ยววิ่งไปหาให้
พี่ต้องการเลมอน
โอ้ย
โอ้ยขยันกินโปเกมอนกันเลย
เดี๋ยวเวลจะเอาชักโครกให้พี่
ไหน
เอออย่างนั้นแหละ
สีแดงๆก็ไม่มีเลยที่ซ่อนดินสอพี่อะไม่มี
เชื่อไหมมันจะมีบางคนที่แบบไม่เห็นไฟที่พี่วางไว้อยู่ข้างบ้านน่ะเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ เฮ้ยทำไมต้นไม้ผมมันเป็นอย่างงี้อ่ะ
ลาโอ้ยเจอของสวยมากเลยอะแต่ว่าหยิบไม่ได้เสียดายจังมาหาลูกเสร็จ
อยากได้เหรอ
ไม่ใช่เราอยากได้
โอ้ยขึ้นไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
อุ๊ยเราเจอแหล่งอาหาร
แรงอ่ะ
หีแตดคุยอะไรอะโอ้
นี่เฮ้ยพี่ก็เหมือนโคมไฟเลยอ่ะ
ถ้าพี่ช้าเน็ตตัวเองจะกระตุกไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่เจอ something like that
คืออะไรอ่ะ
มาดูนี่มีใครมาเป่าอะไรข้างๆกูเนี่ยดูสิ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 
อะไรอ่ะ
แตนแตน
ไปเล่นในห้องกัน
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ไปไม่ถึง
แต่ว่าต้นไม้สวยจริงนะประดับยังไงก็สวย ขำอะไร
เดี๋ยวเน็ตจะหลุดไปสักพักหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ย้ายที่แล้ว
อืมมาดู
ย้ายที่
เห็นไหมการวางต้นไม้มิติใหม่ วางต้นไม้แบบว่าต้านแรงโน้มถ่วง
อะไร
ทำไมของเวฟเวลาจับอะไรของมันจะแบบว่ากำหัวตลอดเลยอ่ะ มันต้องเปลี่ยนเหรอ
แมลงวันมันทำไมมันชอบอยู่อะ ดินสออยู่ไหน
ฮะ
เอาน้องอูอูก่อน
เวฟรู้นะว่าใช่ไหมแต่เวฟเห็นพี่เขาวิ่งไปทางนู้นอะ
ไม่ใช่อะพี่ไปดูแล้วมันไม่ใช่ มันมาเถิก
นี่ ไม่ใช่ทางไฟสีแดงอะอีกทางหนึ่ง
พี่ไปดูแล้วนะสองทางนะพี่ไปดูสองทางเลยนะ
ใช่พี่เขามาซ่อนไว้แบบว่า วางไว้เหรอ
พี่เขาอาจจะแบบอันเนี้ยอาจจะปิดไฟไว้ก็ได้อะ
ก็เนี่ย
รัว
เห็นพี่เขาวิ่งมาทางเนี่ย
รัว
บอกได้ตอน
พี่อยากนอนแล้วว่ะ
เหรอ
พี่อยากนอนแล้วอะ
เฮ้ย
ทำไมตุ๊กตานี้มันกลับหัว
มันเป็นตุ๊กตาคุณใส่ไงก็เลยต้องกลับหัวไว้เอาพี่ตุ๊กตาไปไหน
อะไรเนี่ยโอ้
พี่ทำอะไรพี่เห็นตุ๊กตาเหรอ
อืม
แหมพี่เห็นตุ๊กตาเป็นผู้หญิงไม่ได้นะ
อืม บ่เอาเด้อบ่เอา
อ่ะ ทำลายของเวฟอีกแล้ว
ต่างแห่งมันตรงได้ล่ะ เออ
พี่พี่เห็นตรงนี้ปะพี่นิก
หืม
เนี่ย มองพื้นดิ
อืม ทำไม
โอ้โหมืดเลย เนี่ยมองพื้นน่ะมันเป็น รูปอันนี้อะใบไม้โผล่
เออ อืมนะมองใหม่ก่อน สีแดงตรงนั้นไม่ใช่นะ หรือว่าแดงอันนั้นวะ
นั่น
แดงนั้นก็ไม่น่าจะใช่มั้ง หรือพี่แกเปลี่ยนสีวะ
ไอ้ดิสอบ ดิสอบที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย
โห แล้วจะไปหาที่ไหนเจอวะเนี่ย
ที่เขาวิ่งอยู่แถวนี้แหละ
มาแล้วแต่ละ ใครชื่อกรวะ
ไม่ไม่รู้นะว่ามันไปอยู่ตรงไหน
อุ้ยเป่าอีกรอบได้ไหม
อ๋อ
ตอนนี้เกิดอยู่ไหนไม่รู้
โห อยู่ตั้งไกลอะเห็นออร่าอยู่ ระวังนะมันมีสองตัว
อ๋อแล้ว
มันมีสองตัวนั้นอยู่ดักอยู่
มีออลงมีออร่า
พี่ว่าพี่ พี่ว่าพี่มีของมาทดแทนแล้ววะ พี่เจอแล้วแต่แต่ว่าเช้าก่อน
ไม่นี่นี่เดี๋ยวอันนี้ไปให้
เอาอะไร ก็เป็นของที่ไม่ดีเนี่ยเลย
เป่าไม่หน่อยเออโอเคเห็นแล้ว ไม่กำลังเอาไปให้
ว่าเป็นกระตุก
รับรองต้องชอบแน่
สีม่วงเอามาทำไม
ๆก็เปลี่ยนสีเอาสิ
มันเปลี่ยนได้เหรอ
ไม่รู้
อยากได้สีเขียว
โอ้โห ม่วงแบบม่วงม่วงเหรอ
นี่ไงอุ้ยเปลี่ยนสีได้
เฮ้ย
มันเป็นรูปหน้าคนน่ะ
มี
เออ อุ้ยสวยอยู่นะ เออเออเออ เออ
เอาออกไปอีดินสอเนี่ยไร้ประโยชน์
เออเออเออ มันไม่ใช่ดินสอ
ปิ้ว
ดินสอมันน่ารักกว่านี้อีก
เหรอ
ใช่
อุ้ยสนุกนะเนี่ยนานๆทีมีคนเล่นเกมด้วย
ไม่เห็นสนุกเลย มีคนเอาของไปซ่อน
เกมแล้วออกเกมแล้ว
<laughs> มีคนเอาสอนไปซ่อนนะไม่เห็นดินสอเลยเห็นไหม
ไฟ อาร์ จี บี
เอ้ยทำไมมันไม่มีตัวอะไรมาแบบมาเพ่ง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 ใส่เราเลยวะ
อุ้ยมันอยู่ไกลเดี๋ยวแล้วตัว
นู่นน่ะอยู่แต่ละมุมดูสิ
เออ
วิวิต
พี่ดูอยู่นะ
เฮ้ยทำไมมันกระพริบได้ดูสิ อ๋อ
ไฟ อาร์ จี บี อ้าว
<laughs>
อ้าว
อุ้ยหน้าเขียวมาก <laughs> อยากได้โคมไฟตรงนี้ออกอ่ะมันขวางทางมาก
มันขวางทางเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อันเดี๋ยว
มุม
พี่พี่ว่างไว้เดี๋ยวไปตกแต่งตรงนู้น
เดี๋ยวกำลัง
ไอสามารถ
มีคนวาง
เอาตรงนี้ได้ไหม ปึ๊บ ทำไมไฟมันมืดจัง
ในห้องนี้ไฟมันเยอะแล้ว
มันมืดอะตรงนี้เดี๋ยวไปหาไฟก่อน อุ้ยเสียงมันกระตุกไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค
อย่าบอกนะ
เพราะว่าตอนนี้
อ้าว
ในวันที่ฉันไม่ได้
เล่นเน็ตตัวเองแบบกลัวกระตุกมาก
ให้กันว่าเธอ
เล่น Wi-Fi แล้วเกมมันออกบ่อยอะขี้เกียจเข้ามา
เฮ้ย
ปุ๊บ
เวฟทำไมเวฟโดนตีอ่ะเอ้ยเวฟหิว
จะตายแล้ววางก่อน <laughs> หิวแต่ว่ายังถือถือนี่ไป
เอื้อ
อ้าว ตายเลย
แล้วเว็บเกิดที่ไหนเนี่ย
ชอบเพลงอ่ะ
อ๋อ
เพลงน่ารักเลย
เกิดใกล้ๆเลย พี่สาว
<laughs> ผิวปาก เจอยัง
พี่แล้วคนเราตายคาเลมอนเลยเหรอ
อุ้ยมีอีเกียอยู่ใกล้เราด้วย เจอยังเจอยัง
เฮ้ยมีไอศครีม
อุ้ยอยากเล่นฟรีไฟยังไงไอ้ไอ้หัวหอกไปไหนแล้วนี่ยังไม่เห็นหน้าตาเลย
ก็ไปหาของอยู่ตันหน้าไปหาเลาะอยู่
โอ้ยชอบล้อนะเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีเลย
เอาก็ไปหาเลาะซื้อนะ
ทำไมต้องล้อ
ก็ไปหาของแหม่งเอ้ย
จ้ะอุ้ยทำไมต้องเอาแม่มาเล่นอีกแหละ
อุ้ยเว็บติด
แมลงวัน
เฮ้ย
มาจากไหนอะ
นี่มันไม่ใช่บ้านเรานี่
ใช่มันจะมีแบบบ้านเพื่อนด้วย
เอา
โอ้ไปที่ไหนก็เจอแต่บ้านอีตัวนี้
อัตนา
มีใครเล่น Roblox ได้ไหมครับ
ฮะพูดกับใครอะ
ไม่รู้อะเห็นมีคนเข้ามา
จริงเหรอ
พี่นิก
โอ้
เว็บหาบ้านไม่เจอ
อ๋ออะไรผิวปากใหม่เจอปะ
พี่ไม่ผิวนะ
เจอไหมเจอปะล่ะ
กำลังวิ่งไปอยู่
เฮ้ยเจอน้องแพนกวินไม่เอาดีกว่าบ้านละ
เราทำโคมไฟใครหล่นก็ไม่รู้
เฮ้ยไอติมน้ำเป๊ปซี่
พี่นิกเข้ามาหน่อย
แหมใครล้อกันแน่
อู้เว็บเกิดไกลจัง
อุ้ยเดี๋ยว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 แคปอันนี้ให้ดูนี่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 พี่เจอพี่เจอ
เจอ
อืมอืม
เจออะไร
มีใครว่างมาถือได้ปะ
ไหนเฮ้ย
กองนึงอ่ะ
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนดีอยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยเอาไปไม่
พี่นิกเป้าใหม่
ครับ
ไอ้เหี้ยอีเกียแม่งนักกล้ามมา เก่งจริงเหรอ
มีใครอยากเล่นสไลเดอร์ไหม
ทีนี้ต่อให้ไหม
เป้าละลาเห็นว่าลา
มีใครเล่นสไลเดอร์ไหม
ไม่
ทำไม
<laughs> ไม่รู้
เอา
หัวติด
อยู่สนามเด็กเล็กเหรอ
ใคร
เจ้าอะไร
เฮ้ยรู้ได้ไง
เขาก็เคยเห็นแต่นะ เสียงแปลก
ไม่น่าเกลียดอะ
ฮะ
ไม่ไม่
อะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออ
พูดใหม่เร็ว
กว่าจะเจอ
ไม่ ชอบทำให้คนคาใจ
คาใจอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้แบบคาใจ
ก็บอกไปทุกอย่างอะนะคาใจอะไรวะ คงมาเบิดแล้วนะ
ไม่ใส่
เจ็บหูวะใส่หูฟังนานมาก
ไม่ใส่นะ
ว่าแต่ดินสออยู่ไหนใครหาดินสอเจอให้ห้าร้อย
เอาเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวพี่เอาให้
ไม่เอาไม่เอา ก็ตัวเองเป็นตัวเองเป็นคนซ่อนนะหือ
ไม่ไม่อยาก ช่วยเราด้วย อุ้ยบ้านใครสวยจังอ่ะอุ้ยบ้านเขาสวยมาก
ผู้ใดอยู่ไหน
ไม่รู้เดินมาตั้งไกล
ออกเดินทาง
แล้วก็เจออ้าวอุ้ยดูเขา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 ทำสวยมากเลยนะ
เหรอ แมนจิลา วีรวุฒิอยู่ไหนวะ
อยู่ไกลเติบ
อ๋อนี่ไง
ในชีวิตจริงนี่พี่ง่วงนอนกันปะเนี่ย
ง่วงนอนอยู่เหรอ
ที่
เอาคนกระโดดมาเอาไม่ใช่วิว
อุ๊ยทำหลายรอบแล้ว
อุ้ยมีความแบบหน้าชัดหลังเบลอร์อุ้ยสวยมาก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเวฟลองหันหลังมาดิเวฟหันหลังมา เวฟหันหลังมาเออเออไม่ไม่ให้ตรงกับหน้าพี่อะ ดู ดูความหน้าชัดหลังเบลอ
จะจะให้ดูยังไง
ไม่มีใครสนใจจะช่วยเลยเหรอ
เอาอยู่ไหนล่ะ
<laughs> อยู่ไกลมาก
ก็ตัวเองไปไกลเองแล้วเนี่ยผู้สาวขาเลาะ
อ้าว
<laughs>
ทำไมครับ
เห็นปะเออภาพมันทำสวยขึ้นจริงๆนะ
โอ้โหของเว็บราชลังเบอร์ขนาดนี้เหรอ
มันปรับ
เออโคตรสวยอะ
มันปรับยังไงอ่ะ
ตอบอะไรอะ
โอเคเห็นแล้ว
เห็นบ้าน
ไม่
หลา
อืม อ๋อ
อุ้ยทำไมมันเสียงกันนะ
รู้สึกว่าเจออุปกรณ์ใหม่
นี่ไง เงาไม่เขย่าแหละไอ้กล้องไม่เขย่าแหละ
โอ้ตอนนี้คือสแกนไม่เห็นปีเตอร์เลยนะ หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นวะมันเห็นแบบแบบ อ่ะเรายืนใหม่ยืนใหม่ เนี่ยดูดิ
หน้าสวยเป๊ะเลย
หน้าสวยมากหน้าฉ่
คือขานี่เป็นแบบ <laughs> ขาเรียวสุด
ำเออแต่ body สวยอยู่นะไปว่าไป
นี่นี่ ได้ยินไหม
อ่ะอ่ะว่า
ก็โอ้นู่นน่ะเห็นชื่ออยู่นู่นนะ
ผู้สาวขาล็อก
เอ้าไม่ไม่ไม่ เฮ้ยอุ้ยของเต็มตัววิ่งไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่กลัวไม่กล้าไปตรงนี้ ตรงนี้เอ่ออีเกียเยอะมาก วูดูอ้อมเลย
พี่เต้ย
อะไรอ่ะ
สำเนียงพูดเจ้าเหมือนแบบว่าคน คนที่แบบว่าฝึกพูดภาษาไทยอ่ะ
ใคร
เหมือนเหมือนเหมือนเจ้าเป็นคนจีนหรือไม่ก็เจ้าเป็นคนแบบต่างชาติแล้วเจ้ามาพูดภาษาไทยอ่ะสำเนียงเจ้าเหมือนอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
พอดีอยู่กับคนต่างชาติเยอะ
จริงเหรอ
โซนนี้มันมีแต่คนต่างชาติลง
เออพูดแบบยังไงอ่ะ แบบ
แต่ฟังเขาไม่รู้เรื่องนะพูดไม่เป็น
เออรู้
เวลาคน ที่เมเนเจอร์มากรับเอา
อืม เอาเปิดไฟเนี่ยล่ะ
<laughs> อะไร
โอ้ตรงนี้ตรงนี้มันมืดอ่ะ
ๆเปิดไฟอะไรอีก นี่
เขาก็จูจีกันอยู่ตรงนั้นแล้วสองคนนั้นไอ้เราก็นั่งหลบอยู่ตรงนี้
จะใส่ดินี่ไปไกลคักแท้ห่วย
ก็ไกลจนสุดแมปอะเห็นชื่ออยู่นะแต่ว่า
มือยาเมื่อกี้มันไม่สวยอ่ะแล้วไฟในบ้านมัน โอ๊ย
อุ้ยคือหมอก
คืนหีหมอก
วางสัตว์
<laughs> คือวางสัตว์นั้น
เห็นเห็นชื่ออุ้ยคืนบอกมันไม่เห็นชื่ออะ
หรอ
มันอยู่ไกลเกิน
เนี่ยเขาเห็นชื่อเจ้าอยู่เนี่ย เขาเห็นชื่อเจ้าอยู่นะเจ้าเจ้าไม่เห็นชื่อฉันเอง หรือเปล่า แต่ฉันเห็นชื่อ
ไหนไม่เห็นแล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้เห็นแบบ
อ่าอ่าแล้ว อ่ะ
ๆเนี่ยผิวละ
ยูพี่ ยูพี่ได้ละ
เป็นการเลือกที่แบบ อุบาท
พี่ทำไมมีหมอกอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่คืนหมอกนะ ลืมบอก มันจะมีคืนแดงเดือดแล้วก็คืนหมอก
ขึ้นแดนเดือด
คือคืนที่พี่นิกเป็นเมน
ตกลงจบแค่โบ
โอ้ยง่วงนอน
ผิวใหม่
อยากนอนแล้วอ่ะ
ผิวใหม่แดงได้ไหม
ได้
เห็น
โอ้ยหนาช่ำปะ
หน้าซัดหลังเบอร์
หน้าสันหลังเบอร์
หน้าไม่เบลอร์ แต่หลังชัดชัด มาเอาตังค์ห้าร้อย
<laughs>
อะไรนะ
เอาตังค์ห้าร้อย
ไหนมันใช่ดินสออยู่เหรอ
โอ๊ย มันก็คือดินสอนี่แหละ
ไหนเช็คดิ เฮ้ยมันดินสอจริงว่ะ
เอามาเลยห้าร้อย
ไหนมันไม่ใช่ เออ
บังอาจพูด
เออเออ
โอ้โหปรับสีได้ด้วยขนาดนี้
ทำไมดินสอมันใหญ่จัง
ดินสอ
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 <laughs> เอาเอาไปไหน
อะไร
อุ๊ย เอาประดับไว้
เราวิ่งตามทำไม
ไหนมันดูยังไงหน้าชัดหลังเบลอร์
ฮะ กด X กด X
โอ้ย <laughs> แล้วมันเหมือนกันไหมล่ะ
มันมี มันมีเอกให้กดอะ
มีแป้นพิมพ์
ก็ไม่รู้อ่ะก็ในนี้มันบอกให้กด X X เพื่อซูมดูทำ เอา
ภูมิ
คือภาพของพี่นิกคือเงามากเลยอะ
หน้าน้องฉ่ำมาก
ฮะ ดูพีเตอร์ เวฟออกเลยจะถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ให้
จะถ่ายไอ้เต้ย
ดูดูหน้าน้องฉ่ำ
เออ อ่ะดูนี่
อุ้ยไม่อยากเล่นด้วยอะภาพสวยเกิน
ในของเวฟอ่ะส่งมาให้เวฟด้วยอยากดู
ก็ส่งให้เลยเนี่ยเวเวฟพี่เพิ่งเห็นข้อความ
ไม่ของพี่เขาอ่ะอยากเห็นหน้าพี่เขา
ไม่
อ่าส่งส่งละส่งละ
ไป
อย่าเห็นเลย
โอ๊ยกดกด
ของเวฟคือแบบ
กดแซดนี่หว่ามันค่อยซูมอ่ะก่อนกดแซดดิกดแซดมันค่อยซูมให้ เรามันจะหน้าชัดหลังเบลอ เออ
เหมือนมันซูมได้
อยู่ใกล้ๆเนี่ยอุ้ยยายขยับ
ทีเผลอถ่ายรูปทีเผลอ
เผลอมาก
อุ้ยแบตไม่เข้า
อ่ะอ่ะอ่ะถ่าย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  เกลียดเพลงอ่ะ เกลียดความบิ้ว
อุ้ยทำไมแบตโทรศัพท์ไม่เข้าช่วงนั้น เป็นไง
อ่ะถ่ายรูปเล่นแล้วทีเนี้ยไม่ทำอะไรละถ่ายรูปเล่น
ใช่
ถ่ายรูปต้นไม้ดีกว่า
อยู่
เทิงเถาเทิงมาสดใส
คือไปไหนไม่ได้อะหมอกลงมองไม่เห็น
ทำไม ต้องแก่ เจ้า มันซูมยังไงวะ ทำไมเราซูมไม่ได้ ไม่อยากเล่นในแป้นพิมพ์อ่ะขี้เกียจกด
หน้าเว็บหลอนมาก
ไปเอาทรงผมดีๆมันค่อยไม่หลอน
มันไม่มี
แต่เกลียดปากมันมากนะปากแบบ
ปากกระจับ
เออ
ฉีดฟิลเลอร์มาหลายเข็มเลย
อุ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์นี่นะ
แล้วพี่ไม่พากันง่วงกันเหรอ
ไม่มีวันหยุด
ใช่ไหมเว็บนั่งไปนั่งมาเว็บก็จะหลับแล้วนี่
อุ้ยมันสามารถถ่ายรูปได้ด้วย ดูอีกสองทำอะไรกันไม่รู้